สมาชิก เทศบาล นครคลองขวางทุกท่านเพื่อนๆครอบครัวน้องๆในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทุกท่านที่ให้ความสะดวกนะครับผมขออนุญาตกล่าวในนามตัวแทน หนุ่มเสวตและครอบครัวที่ได้รับความ เมตตาจาก ท่านนายกเทศมนตรี ท่านประธานเสถียรนะครับในวันนี้ที่ให้โอกาสพวกเรามาร่วมทำบุญอันเป็นกุศลโดยเสด็จพระกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถและทำการกุศลสำหรับ นักเรียน ในตำบลคลองขวางนะครับและ ผู้สูงอายุด้วยนะครับผมยังไม่แก่นะครับ <laughs> นะครับได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งก็แม้จะน้อยนิดแต่ก็มีความภาคภูมิใจครับได้มีส่วนร่วม นะครับ เราจะไม่มีโอกาสเลยถ้าพี่เสถียรประธานรุ่นของเราไม่พาพวกเรามาได้เห็นโลกกว้างได้พบกับความสุขได้เห็นที่สิ่งที่ดีๆที่ ท่านประธานเสถียรและท่าน นายกเทศมนตรีได้มอบให้กับพวกเราและสมาชิกตำบลคลองขวางด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่าพวกเรามีความสุขมากๆครับ ผมไปกวนหรือเปล่า <laughs> นะครับพวกเรามีความสุข นะครับที่ได้รับ